สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ที่นี่ด่านชายแดนสิงขรนะครับ อำเภอ อำเภอเมืองประจวบนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น ภาพลักษณ์ใหม่นะครับของ ร้านค้านะครับ ที่มองเห็นในภาพนี้ครับ แบบนี้ครับ จะเป็นภาพลักษณ์ใหม่นะครับ ก็คือซึ่งกำลังจะทำแล้วก็กำลังก่อสร้างกันใหญ่โตนะครับ ด้านในนู้นจะเป็น ร้านค้าต่างๆนะครับ ที่ขายสินค้า ของฝากต่างๆนะฮะนี่ครับ ตรงนี้จะเป็นตึก นี่ครับตึกรูปแบบใหม่นะฮะสีสันสวยงามนะฮะด้านนี้นะครับ ตรงนี้ผมยืนอยู่ร้านณสิงขรนะฮะตรงนี้ เขาขายพวกเฟอร์นิเจอร์นะฮะตรงด้านนู้นนะครับไกลนู้นนะครับจะเป็น จุด ผ่อนปรนพิเศษอีกต่อไปนะครับ คือจะคนไทยจะสามารถไปเที่ยวมะริดได้แล้วนะฮะ หลังจากวันที่ ยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ ก็คือเริ่มวันที่ ยี่สิบสาม นี้เป็นต้นไปนะฮะ ก็จะมีทางผู้ว่านะครับ แล้วก็ทางนายอำเภอ แล้วก็ทางผู้ว่าทางฝั่ง พม่านู้นก็มาเปิดนะฮะผู้ว่าการรัฐฝั่งนู้นนะฮะก็จะมาเป็น ประธานร่วมกันเปิดนะครับ ก็สอบถามข้อมูลมาแล้วนะครับ ว่าคนไทยสามารถไปได้นะครับ ฝั่งนู้นก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่าเจ็ดวันนะฮะแต่พม่ามาได้แค่สองวันนะครับหนึ่งคืนนะฮะ ตรงนี้นะครับ ก็คือคนไทยจะไปได้เยอะกว่านะครับ ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ก็คือจะทำใบ boarding pass ข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ก็รถสำหรับรถยนต์ฝั่งประเทศไทยไปไม่ได้นะฮะต้องใช้รถสาธารณะฝั่งนู้นไปนะครับ โดยจะมีรถจอดอยู่ที่ฝั่งนู้นครับเขาเรียกว่าบ้านมูดองนะฮะ บ้านมูดองนี้จะมีท่ารถนะมีร้านอาหาร แล้วก็ต่อไปจะมีที่พักด้วยนะฮะจะ มีมีการเปิดเป็นที่พักโฮมสเตย์อะไรพวกนี้ครับให้กับนักท่องเที่ยว ที่ว่าข้ามด่านไม่ทันช่วงปิดประมาณสักห้าโมงข้ามฝั่งไม่ทันก็จะต้องพักฝั่งนู้นนะฮะ ด่านชายแดนสิงขรแล้วก็ด่านบ้านมูดองฝั่งนู้นนะฮะ ก็นี่ครับนี่เป็นความคึกคักนะครับ ก่อนวันวันนี้เช็ค อัปเดตล่าสุดวันที่สิบเก้านะฮะซึ่งSunitJoยืนตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามนี้จะจะมีการจัดงานใหญ่โตที่นี่นะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็พร้อมคณะไทย คณะคนไทยก็จะไป พร้อมคณะของท่านผู้ว่านะครับ ก็ไป มะริดนะครับ สองวันหนึ่งคืนนะครับ เห็นบอกว่าเขาไปกันประมาณสามร้อยคนนะครับ หลายรถบัสนะฮะ ก็จะมีค่าใช้จ่ายเล็กน้อยครับคนละ สามพัน บาทนะครับ ที่พักอาหารเรียบร้อยนะฮะก็ไปกับคณะเขานะครับ เป็นรถทัวร์นะไปเที่ยวฝั่งด้านนู้นนะครับ แต่SunitJoไม่ได้ร่วมคณะไปนะครับ ก็จะไปส่วนตัวนะฮะเดี๋ยวจะตามไปทีหลังนะฮะ ก็จะไปดูที่ว่าเส้นทางถนนทาง ณปัจจุบันอัปเดตของ เส้นทางของพม่า จะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวจะมารายงานให้คุณผู้ชม YouTube Channel ของSunitJoได้ชมกันนะครับสำหรับเส้นทางด่านสิงขรไป ไปมะริดนะฮะก็ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรนะครับ โดยทั่วไปเขาบอกว่าใช้เวลาเดินทางประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะ พอๆกับด่านพุน้ำร้อนไปทวายนะครับก็ระยะทางพอๆกันนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel นะครับอัปเดตล่าสุดที่ด่านสิงขรครับ จุดผ่อนปรน พิเศษนะครับต่อไปครับสวัสดีครับ